แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว วันนี้มาอัปเดตวันโอนเงิน สาม กลุ่มเปราะบาง เป็นเงินช่วยเหลือต่อเนื่องทุกเดือนประจำเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อัปเดตวันโอนเงิน สาม กลุ่มเปราะบาง งวดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วยเหลือค่าครองชีพรายเดือนต่อเนื่อง ลุ้นปรับเพิ่มเงินช่วยเหลืออัตราใหม่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ สำหรับงวดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยงวดนี้เงินจะโอนเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชน สาม กลุ่มได้แก่ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยผู้พิการ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ เริ่มกันที่เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตร เป็นโครงการจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กได้รับสวัสดิการตั้งแต่แรกเกิด จนมีอายุครบ หก ปี คนละ หกร้อย บาทต่อเดือน และไม่จำกัดจำนวนบุตรนะคะ โดยเงื่อนไขของเด็กจะต้องมีสัญชาติไทย อาศัยอยู่กับบิดามารดาหรือผู้ปกครองที่ดูแลเด็กนะคะ ในครัวเรือนที่สมาชิกมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี กลุ่มต่อไปก็คือเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุซึ่งมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์สัญชาติไทย ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานจากหน่วยงานของรัฐนะคะ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ที่ได้จัดให้อย่างเป็นประจำ และได้รับการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีวิต โดยแบ่งตามช่วงอายุแบบขั้นบันไดนะคะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ท้ายสุดเงินเบี้ยผู้พิการนะคะ คนพิการทุกคนที่มีสมุดบัตรประจำตัวคนพิการมีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการ เบี้ยความพิการคนละ แปดร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ โดยคนพิการที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีจะได้รับเบี้ยความพิการรายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน คนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยคนพิการรายละ แปดร้อย บาทต่อเดือน โดยหากเป็นคนพิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะสามารถได้รับเพิ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอีก สองร้อย บาทต่อเดือน รวมได้รับรายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ โดยอัปเดตล่าสุดจากพม.เร่งเดินเครื่อง เพิ่มเบี้ยอุดหนุนเด็กคนพิการผู้สูงอายุคาดว่า จะได้ใช้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกแปด นี้นะคะสำหรับ สาม กลุ่มเปราะบาง ล่าสุดมีข่าวดีไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาครม.ไฟเขียวเห็นชอบปรับเพิ่มเงินช่วยเหลือโดยนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ระบุว่าทางพม.กำลังเร่งดำเนินการหากไม่ติดขัดในประเด็นใดต้นปีงบประมาณ หกเก้า ประชาชนกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มก็จะได้รับเงินต่างๆดังนี้นะคะโดยกลุ่มเด็กและเยาวชนก็จะมีการปรับฐานกลุ่มเป้าหมายโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเป็นการให้เงินอุดหนุนแบบถ้วนหน้านะคะโดยไม่ต้องมีการคัดกรองรายได้ของครอบครัวซึ่งจากเดิมครัวเรือนต้องมีสมาชิกที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี และขยายอายุของเด็กให้ครอบคลุมเริ่มจากเด็กในครรภ์ตั้งแต่ สี่ เดือนถึง หก ปีจากเดิมตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปี โดยจะได้รับเงินในอัตรา หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเท่าเดิมนะคะกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุก็จะมีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดเพื่อให้เพียงพอต่อค่าครองชีพของผู้สูงอายุในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะโดย หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาทจากเดิม หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับ แปดร้อยห้าสิบ บาทจากเดิม เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาทจากเดิม แปดร้อย บาท และตั้งแต่อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทจากเดิมได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท กลุ่มท้ายสุดกลุ่มคนพิการก็จะมีการปรับเบี้ยคนพิการให้สอดคล้องกับค่าครองชีพเป็น หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้านะคะโดยดำเนินการควบคู่ไปกับการนำคนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการให้สามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรมนะคะคาดว่าจะมีผลใช้ได้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด